ครับสวัสดียามเย็นครับ วันนี้พาชมสวน ไม้ ด่างไม้มงคล อันนี้พริกด่างนะครับพริกด่างพริกขี้หนูด่าง ภูด่างยักษ์ อันนี้พิโล พิโลหูช้างนะครับตอนนี้ พาชมสวน มีพาไลโซกำลังตัดข้ออบอยู่นะครับ เงินไหลมาด่างขาว ภูด่าง เหลืองยักษ์นะครับภูด่างเหลืองยักษ์ มีใครชอบไหม ภูด่างเหลืองยักษ์ สวยมากนะครับด่างเหมือนหูช้างด่างเลยนะครับ ลายเหมือนหูช้างด่าง ภูด่าง ภูด่างเหลืองยักษ์นะครับ สวยมาก พาชมสวนไม้ด่าง ลุงชิมชัยฟาร์ม มีโพด่างโพเจ็ดสีด่างนะครับนี่โพเจ็ดสีด่าง มีสวน เล็กๆ นี่บอนกระดาษด่าง มีโชคเก้าชั้น แบ็กดากอน โชคเก้าชั้น มีใครสนใจ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักมา หลังไมค์ได้นะครับ รวยทรัพย์ กุมารรวยทรัพย์เศรษฐีรวยทรัพย์ กุมารดำ เศรษฐีวินสันด่างนะครับมีสองต้นใหญ่มาก แดงอินโด มี ช้างด่างเหลือง พิโดพิโลเดนดอนมาเจตตี้ อันนี้พิโลเดนดอนมาเจตตี้ โชคเก้าชั้นด่าง นี้ใบเลื่อยด่าง โอกินาวา มี กล้วยฟลอริดา ด่าง และแดงอินโด ฟลอริดา กำลังชำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็น กล้วยด่างลายหินอ่อน ตามไปด้วยบอนกระดาษด่าง ต้นแม่นะครับ เขาจะ ตรงนี้ด่าง ด่างลงก้าน ก้านชมพู ก้านออกชมพูนะครับ บอนกระดาษด่างเหลืองใบเขาจะเหลืองๆนะครับ ฝักพระพรหม เสน่ห์จันทร์ หอม จันนาค ต้นเขาใหญ่มากนะครับสูง จันนาค จันดำ อันนี้เป็น ชวนชมด่าง พาชมสวนเล็กๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆ
เพราะคนด่างก็มีนะ
สน สนใจ
ละลายค่ะ
สนใจ ไม้ด่างไม้มงคล ทักมาคุยได้นะครับโชคเก้าชั้น ใหญ่มากนะครับ
วันนี้หนูลงกลุ่มผิดอ่ะหนูเอาตู้เย็นอ่ะไปลงกลุ่มไม้ด่างเขาอนุมัติให้ด้วยอ่ะ อนุมัติเฉยเลยหนูก็ไปเลื่อนดูหุ่นที่หนูโดดตู้เย็น ปกติ เอฟ ซี เขาจะถ้าเป็นอะไร เขาอนุมัติให้หนู
เบอร์มาร์กก็มีนะครับเสน่ห์จันดำโบราณนี่เสน่ห์จันดำโบราณ มีหลายอย่างเสน่ห์จันเขียวมรกต ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ สนใจไม้ ด่างไม้มงคล โชคเก้าชั้นแบ็กดากอน สายดำ ก็มีนะครับแบ่งให้นะครับ มีหลักร้อยถึงหลัก พันนะครับหลักร้อยถึงหลักพัน
ไปคุยกับป้ายอดเลย
มี เศรษฐีรวยทรัพย์ เงินเต็มบ้านก็มีนะครับ เดี๋ยว
ไปคุยกับป้ายอดรอ มันไปสัมมนา
โอเคนะครับ
น้องก็ไปสอบ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสนใจ ไก่ชนก็มีนะครับไก่ชน มีทั้งก๋อยง่อนก๋อยตาญี่ปุ่น ลูกไก่แม่ไก่มีหมด ทำควบคู่ไปกับไม้ด่างไม้มงคลนะครับมีไก่ชน สนใจอะไรสนใจไม้ด่างไม้มงคลไก่ชนก็ พริกด่างก็มีนะครับพริกด่างพริกขี้หนูด่างปลูกกินได้ หรือชอบภูยักษ์ด่างต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ราคาหลักร้อยนะครับ ภูด่างยักษ์ พิโลหูช้าง มีสามต้นราก สวยมากนะเดินดีมากนะครับรากอากาศ มี วินสัน ไม่ด่างนะครับเขียว สวยมากนะครับมี บัลลังก์เงินบัลลังก์บัลลังก์เงินบัลลังก์ทอง ตอนนี้ไก่นอนแล้วนะครับ กล้วย กล้วยเขียวอินโดก็มีนะครับ และ มี เงินไหลมา อีพิด่างขาว มีหลายอย่างนะครับ สนใจแบบไหนมี ไม้ดอกไม้มงคล มีเงินไหลมา โอเคครับ สนใจไก่ก็คุยเรื่องไก่สนใจต้นไม้ก็คุยเรื่องต้นไม้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับลุงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ